สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นิชรัตน์ Nicharastrading นะคะ วันนี้ก็มาแชร์มุมมองส่วนตัวอีกแล้วนะคะ ทองคำวันนี้อาจมีการแกว่งตัวค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากวันหยุดของ ยู เอส ดี นะคะของคุณพระเจ้าแล้วก็วันหยุดแรงงานของ เจ พี วาย วันนี้กราฟราคาทองคำให้กรอบค่อนข้างสูงนะคะ เป็น sideway up และก็อาจ down ได้ เพราะวันนี้มีการประชุมของเฟดด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ติดตามนะคะ นี่เลยจ้าติดตามกันให้ดีๆนะคะอ่าสี่นาฬิกาก็มีการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็สองทุ่มคืนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งคืนนี้นะคะมีโฟกัสนะคะอัตราการว่างงานนะคะ โอเคค่ะ ก็มีหลายอีเวนต์ที่ต้องติดตามกันเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นข่าวสารและก็ต้องให้ติดตามกันให้ดีๆด้วยในส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าทองคำปรับตัวขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการย่อทำราคาลงมาก่อน เพราะมีคนซื้อแล้วต้องมีคนขายนะคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่เทรดวันนี้ก็แนะนำว่าให้บริหารทุนให้ดี แล้วก็หาจุดยอมที่ชัดเจนด้วยนะคะสำหรับทองคำนะคะ ใครที่อยากอ่านเต็มๆนะคะ ก็มาได้ที่ในแอปสีฟ้าเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้นะคะในตัวของ XM กับ HFM อยู่แล้วนะคะ สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้ค่ะเพียงแค่เปิดแคมเปญป้ายของเรานะคะ แล้วก็โอนเงินภายในมานะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อ่านได้ที่แอปสี